แม่นางกวักเรียกทรัพย์
เข้ามาร้อยห้า เข้าร้อยห้า
เช็คบิลครับ กวักไม่หยุดเลยนะ ฮ่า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 
ใครวะทำก่อน
ตอนนี้ฉันอยู่ชาบูฮ่องเต้
ทั้งหมดหกร้อยสามเก้าค่ะ
เหมือนกับคุณได้อยู่เมืองเมืองอะไรวะ เมืองฮอกไกโดอ่ะ
ฝากเพลงค่ะ
เหมือนกับ
โทษนะคะลูกค้า
ตอนนี้ผมอยู่เจแปนนะครับ
เขียนชื่อและเบอร์โทรนะคะคุณรับซื้อของค่ะ กะทิรวมมิตรเอแบบ
ทำไมสองคนนี้หน้าคล้ายกันจัง
ว่าไงนะลูก กะทิลูก ลูกสาวหนูเอง
เหรอ
ลูกไหนนะลูกเอแปด
แม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่พอครับ
ลูกสาวโตขนาดนี้แล้ว
มีลูกตอนสองขวบค่ะ
เหรอ
รวมมิตรใช่ไหมเมียวคะรวมมิตร
เช็คบิลหน่อยค่ะ ไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ของลูกค้า
เคลียร์
โต๊ะสี่สองนะคะแม่ แม่ แม่จ้า ทองเราขนามา
เคลียร์ตามบิลเลยไหม
ทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทค่ะ
แปดบาทต่อได้ไหม
ฮะ
แปดบาท
ไม่ได้ค่ะ
สวยด้วยนะ แล้วก็ใจดีด้วยนะ
ไม่สวยค่ะ ลูกค้าเขียนชื่อและเบอร์โทรนะคะรุ่นรับที่ทองคำนะคะ
อุ้ยเขียนดิ เอาเบอร์โทรเข้าไป เขียนเลยเขียนเลยพ่อแม่พี่น้อง
ตรงไหนก็ได้
เขียนลงไปนั่นละ
เขียนชื่อระเบิดโทรเหรอ
เออศูนย์แปดเจ็ดเก้าเจ็ดหกสามเก้าห้าแปด
ข้างล่างหรือตรงไหน
ข้างหลัง
เดี๋ยวจะมาอุดหนุนใหม่นะครับ สวยมาก ขอบคุณครับ